สัมผัสสยอง สวัสดีแฟนๆชาวสัมผัสสยองทุกคนครับ สวัสดีครับผมตะวันครับเป็นผู้ช่วยผู้กำกับละครโทรทัศน์ ผมทำอาชีพนี้มาได้ยี่สิบปีแล้ว และอาชีพนี้แหละทำให้ผมได้พบประสบการณ์ชวนขนลุก ซึ่งเป็นช่วงที่ผมเริ่มทำอาชีพนี้ใหม่ๆเลยครับ ต้องย้อนกลับไปเมื่อสิบเจ็ดปีที่แล้ว ผมกับเพื่อนสนิทที่เรียนจบมาทำงานสายนี้ด้วยกัน มันชื่อมนตรี และน้องที่ทำงานเดียวกันอีกคนหนึ่งชื่อเชน ต้องบอกก่อนว่าหนึ่งในหน้าที่ที่พวกเราต้องทำมันคือการเดินทางไปสำรวจดู location สำหรับถ่ายทำในฉากต่างๆซึ่งเหตุการณ์วันนั้นที่เกิดขึ้นมันเริ่มจากพวกเราสามคนลงพื้นที่สำรวจ location ที่ตรงหรือเหมาะกับฉากที่จะแสดง ผมขับรถกระบะมนตรีนั่งข้างเจ้าเชนนั่งเบาะหลังตรงแคบ พวกเราขับรถจากกรุงเทพไปอยุธยา ซึ่งระยะทางก็ไม่ได้ไกลมากครับประมาณชั่วโมงนิดๆเหตุผลที่ตั้งใจไปที่นั่นก็เพราะว่ามีรุ่นพี่ที่ทำงานในสายอาชีพเดียวกันแนะนำมาว่ามี location ที่ตรงกับ location สำหรับถ่ายทำละครของพวกเรา พวกเราอาศัยถามทางจากชาวบ้าน ดูป้ายตามทางต่างๆ แต่สุดท้ายก็หลงครับ ยิ่งขับไปเรื่อยๆก็ดูจะออกห่างจากตัวเมือง จนพวกเราขับมาอยู่ยังเส้นทางหนึ่ง มันเป็นเส้นทางที่ค่อนข้างเงียบมีต้นไม้สูงใหญ่อยู่ตามทาง ผมเองก็พยายามหาทางที่จะออกจากตรงนี้ครับ ซึ่งตอนนั้นสัญญาณโทรศัพท์มันก็ดันติดต่อใครไม่ได้ แต่ความซวยมากกว่านั้นคือรถน้ำมันหมด พวกเราต้องหาที่จอดรถอยู่ข้างทาง รอคนที่ขับผ่านเส้นทางนั้นให้มาช่วย เวลาตอนนั้นประมาณหกโมงเย็นแล้วครับ พวกเรารอกันสักพักใหญ่ก็ไม่มีใครขับผ่าน อาจเพราะว่าถนนตรงนี้มันค่อนข้างเปลี่ยว เลยตัดสินใจเดินไปตามทางเพื่อเจอบ้านคนหรือใครจะได้ขอความช่วยเหลือ พวกเราเดินมาไม่ไกลมากครับประมาณสองร้อยเมตรได้ เป็นเชนที่เอ่ยปากบอกพวกเรา พี่ตะวันพี่มนตรี นั่นบ้านคนใช่ป่ะพี่ ผมกับมนตรีหันไปมองตามที่เชนบอก ก็เห็นว่าเป็นบ้านคนจริงๆไม่รอช้าพวกเรารีบเดินเข้าไปในซอยบ้าน เห็นเป็นบ้านไม้สองชั้นแต่ชั้นล่างจะเป็นใต้ถุนครับ บ้านไม่ได้ใหญ่มาก และที่สำคัญค่อนข้างเก่าผุพังตามประสาบ้านไม้ครับ สวัสดีครับมีใครอยู่ไหมครับ ผมตะโกนหาคนที่นี่หวังจะขอความช่วยเหลือ ปรากฏว่าเงียบครับไม่ได้ยินเสียงตอบอะไรเลย ตะโกนอยู่แบบนั้นสามสี่รอบก็ไม่มีใครตอบ คิดว่าเจ้าของบ้านคงไม่อยู่ ระหว่างที่ผมกับเชนกำลังตะโกนเรียกหาเจ้าของบ้าน มนตรีที่ตอนนี้มันหยิบบุหรี่ขึ้นมาสูบกวาดสายตามองไปรอบๆก็เอ่ยปากบอกพวกเราว่า ดูดูไปกูว่าที่นี่ก็เหมาะกับ location ถ่ายเรานะ พอผมได้ยินที่มนตรีบอกก็เริ่มกวาดสายตามองไปรอบๆตาม ปรากฏว่าสถานที่นี้มันดูเหมาะกับสถานที่ที่เราต้องการครับ มีบ้านไม้เก่าๆตามซอยที่เดินเข้ามา มีต้นกล้วย อีกอย่างด้านหลังบ้านมีสวนต้นปาล์มสูงเต็มไปหมดเลย กลายเป็นว่าตอนนี้ความสนใจผมเบนมาสนใจสถานที่รอบๆตรงนี้ ไหนๆก็หลงมาแล้ว อย่างน้อยความโชคร้ายก็ยังมีความโชคดีอยู่ เวลาตอนนั้นเริ่มมืดแล้วครับ พวกเราเลยตัดสินใจเดินเข้าไปด้านใน จากที่ตอนแรกยืนกันอยู่หน้าบ้าน พวกเราเดินกันเข้าไปโดยไม่ได้ขออนุญาตใคร เราเดินกันเข้ามาด้านหลังบ้านก็ต้องแปลกใจ เพราะเห็นศาลเจ้าที่ไม้ตั้งอยู่หลังบ้าน หันหน้าเข้ามาทางบ้านตรงกับห้องน้ำชั้นล่าง ศาลเจ้ามาตั้งอะไรตรงนี้วะมีผ้าสามสีครบเลยวะ ด้วยความที่มนตรีมันเป็นคนทะเลนปากไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ตอนมันพูดก็เดินไปหน้าศาลใช้มือหยิบผ้าสามสีเก่าๆที่พันอยู่ขึ้นมาดู ในขณะที่ปากก็ดูดบุหรี่พ่นใส่เข้าไปในศาล ไอ้มนตรีมึงทำแบบนั้นเดี๋ยวเจ้าที่ก็เล่นมึงหรอก พอผมพูดจบไม่ทันไร อยู่ๆก็มีคุณลุง ไม่รู้แกมาจากไหนครับโผล่มาทางด้านหลัง ไปจับแบบนั้นไม่กลัวเหรอ น้ำเสียงเรียบๆทำเอาพวกเราสะดุ้งรีบหันไปมอง อย่างที่บอกว่าแกเป็นคุณลุง การแต่งกายของแกดูแปลกๆสักหน่อย แกใส่เสื้อไหมไทยกางเกงโจงกระเบนเก่าๆ ใบหน้าดูหมองคล้ำไม่สดใส โอ้ยตกใจหมดลุง นึกว่าพี่มนตรีโดนศาลเจ้าที่เล่นซะแล้ว <laughs> เชนหันไปพูดกับลุง ลุงแกก็ยืนจ้องนิ่งๆไม่พูดอะไร ผมเห็นแบบนั้นก็เดินเข้าไปหาแก ถามว่าแกใช่เจ้าของบ้านไหมอยากจะขอความช่วยเหลือ แกดูอำอำอึงอึงก่อนจะเดินไปหน้าศาลเจ้าที่แล้วหยิบแก้วน้ำที่มีน้ำฝนอยู่เต็มแก้วยกขึ้นดื่ม ลุงแกบ้าหรือเปล่าพี่ไปกินน้ำศาลเจ้าที่แบบนั้นได้ไงดูสกปรกด้วย เชนกระซิบบอกผมกับมนตรีแต่ทันทีที่พูดจบ อยู่ๆศีรษะเชนก็เอนไปด้านหลังเหมือนมีใครมาดึง เฮ้ยใครดึงวะ เชนพูดออกมาด้วยความงง ผมกับมนตรีเองก็งงไม่ต่างกัน พอพวกเราหันกลับมาอีกทีลุงที่อยู่ตรงศาลเจ้าที่ก็หายไปแล้ว ลุงหายไปไหนแล้ววะ ผมถามไปก็กวาดสายตามองไป แล้วก็สะดุ้งเมื่อเห็นไฟใต้ถุนบ้านถูกเปิด พร้อมกับลุงคนนั้นที่ยืนมองมาทางพวกเรากวักมือเรียก ท่าทางของแกดูจะแปลกๆแต่ก็ไม่มีทางเลือก เพราะตอนนั้นก็หนึ่งทุ่มกว่าๆได้แล้ว พวกเราเดินเข้าไปใต้ถุนบ้านตามที่ลุงแกเรียก ถึงแม้ในหัวของผมมันจะดูงงๆสับสนแปลกๆแต่มันไม่ใช่เวลาที่เราจะมาสงสัยหรือคิดอะไรเยอะ พอเข้าไปหาลุงแกพวกเราก็ขอลุงนอนค้างที่นี่ เดี๋ยวตอนเช้าเราค่อยหาคนมาช่วย ลุงแกก็ยิ้ม อยู่นานๆได้เลย ดีเหมือนกันจะได้ไม่เหงา ลุงแกบ้าหรือเปล่าวะทำตัวแปลกๆมึงอย่าไปว่าเขาเขาให้ที่นอนก็ดีแล้ว มนตรีกระซิบมา ผมเองก็กระซิบตอบกลับไป ซึ่งลุงแกก็นั่งมองพวกเราอยู่ สายตาแกดูเหมือนมีอะไรแฝงอยู่ในใจ พวกเรานั่งคุยกันอยู่สักพักคิดว่าเริ่มดึกมากแล้วเลยตัดสินใจนอนกันตรงนั้น ที่ใต้ถุนบ้านพวกเราสามคนนอนบนแคร่ไม้ไผ่ขนาดใหญ่ ส่วนลุงแกนอนบนเปลที่ผูกกับเสาบ้าน พวกเราเคลิ้มหลับกันไปจนผมสลึมสลือตื่นเพราะได้ยินเสียงคนเดินเข้ามา เป็นมนตรีแล้วมีเชนเดินตามหลัง มึงกับเชนไปไหนกันมา ผมถามตาก็ยังสลึมสลืออยู่ มนตรีมันก็บอกผมว่า เชนอะไรวะกูออกไปฉี่คนเดียวไอ้เชนก็นอนอยู่ตรงนี้ไง เท่านั้นแหละครับผมรีบลุกขึ้นนั่งทันที เพราะเมื่อกี้มั่นใจว่าผมเห็นเหมือนใครเดินตามหลังมนตรีมา หันไปมองเชนมันก็หลับอยู่จริงๆส่วนลุงแกก็นอนอยู่ในเปล มนตรีมันก็บอกให้ผมนอนต่อคิดว่าคงตาฝาดไปเอง จนเวลาน่าจะประมาณตีสาม พวกเราสะดุ้งตื่นขึ้นเพราะได้ยินเสียงคุณตาเดินเข้ามาพร้อมกับตะเกียง แกมาเรียกพวกเราครับ แกถามว่าพวกเรามานอนที่นี่ได้ยังไงใครอนุญาตให้มานอน ผมเองก็บอกว่าขอคุณลุงแกนอนที่นี่แล้วแต่คุณลุงแกหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้ พวกเราพยายามมองหาก็ไม่เจอ คุณลุงอะไรที่นี่ไม่มีหรอก อีกอย่างตรงนี้มันไม่ควรมานอนนะ พอคุณตาพูดแบบนั้น มันก็เริ่มทำให้พวกเรากลัวขึ้นมา ตกลงคุณลุงที่เจอแกเป็นใคร แล้วตอนนี้แกไปไหน ในขณะที่กำลังคิดกันอยู่นั้น อยู่ๆไฟใต้ถุนบ้านก็ดับลง ปกติตัวผมไม่ค่อยกลัวเรื่องหลอนลี้ลับเท่าไหร่ แต่ตอนนั้นกลับกลัวมากใจมันวิววิวแปลกๆยังไงไม่รู้ ไอ้เชนก็กลัวมากส่วนมนตรีผมคิดว่ามันก็คงกลัวอยู่เหมือนกันเลยเอาบุหรี่ขึ้นมาสูบ คุณตาพักอยู่ที่ไหนพวกเราขอไปนอนค้างด้วยได้ไหมครับ อยู่ตรงนี้ผมคิดว่าท่าไม่ดีแล้วก็เลยขอคุณตาไปอยู่ด้วย คุณตาแกก็มองจ้องพวกเราแต่ละคนดูท่าเหมือนไม่ไว้ใจ แต่สุดท้ายคุณตาก็ยอมให้พวกเราไปพักด้วย หลังจากนั้นคุณตาก็พาพวกเราสามคนเดินเข้าไปในสวนปาล์มด้านหลังบ้าน มีคุณตาเดินนำตามด้วยผมมนตรีและเชนเดินตามติดๆพร้อมกับไฟฉายจากโทรศัพท์คนละเครื่อง ในระหว่างที่เดินผมก็รู้สึกเหมือนมีใครเดินตามจ้องมองพวกเราอยู่ แล้วก็ได้ยินเสียงเหยียบใบไม้ ผมรีบหันไปด้านหลัง ก็ถึงกับตาโตขึ้นมา ไม่เห็นคุณลุงแกยืนแอบมองอยู่หลังต้นไม้ พอแกเห็นผมหันมามองก็กวักมือเรียก ตอนนั้นใจผมสั่นมากครับหันไปเรียกเชนกับมนตรี แต่พอหันกลับไปก็ไม่เห็นคุณลุงแล้ว เป็นอะไรทำไมทำท่าแปลกๆ คุณตาแกเห็นพวกเรามีอาการแปลกๆแกก็เลยถาม แต่ผมก็ไม่ได้บอกอะไรปฏิเสธไปว่าไม่มีอะไรตาฝาดไปเอง แล้วก็พากันเดินต่อ พวกเราเดินไปอีกสักพัก คราวนี้เป็นมนตรีที่แสดงอาการแปลกๆออกมา เพราะอยู่ๆมนตรีมันเดินเซไปเซมาใช้มือปัดไปรอบๆเหมือนคนมองไม่เห็นทาง แถมยังร้องออกมาด้วยความตกใจ ซึ่งผมจับใจความได้ประมาณว่า ควันอะไรวะเต็มไปหมดเลย พวกมึงอยู่ไหนกัน ควันอะไรวะเนี่ย ผมกับเชนก็ตกใจรีบเดินไปประคองมัน แต่ก็ต้องตกใจอีกเพราะตัวของมนตรีเปียกชุ่มไปหมด กลิ่นน้ำจากตัวของมันคล้ายกับกลิ่นฉี่เลย มนตรีมึงเป็นอะไรวะทำไมตัวมึงเหม็นจัง ผมถามมัน พอพูดจบมันก็ล้มลงไปคุกเข่ากับพื้นคลานเข่าใช้มือปัดป่ายไปมาเหมือนมองไม่เห็นเราสองคน ผมกับเชนก็นั่งลงจับมนตรีเขย่า แล้วหันไปเรียกให้คุณตาช่วย แต่เมื่อเราสองคนหันไปหาคุณตา ปรากฏว่าคุณตาแกยังเดินไม่หยุด และที่แปลกคือแกเดินขาไม่ติดพื้น แล้วสักพักมนตรีมันก็ร้องลั่นหงายหลังลงไปนอนกับพื้น พอพวกเราหันไปมองก็เห็นเท้าข้างหนึ่งของคุณตากำลังเหยียบไปที่หน้าอกของมนตรี ตอนนั้นร่างกายของคุณตาดูขาวซีดไม่เหมือนตอนที่เราเจอครั้งแรก แกเหยียบพร้อมกับคำพูดที่ว่า มึงลองดีเหรอ อยากลองดีใช่ไหม ทั้งผมเชนและมนตรีสติแตกกันเลยครับ พวกเราประคองมนตรีให้ลุกขึ้นพากันวิ่งออกมาอย่างไม่คิดชีวิต จนมาถึงที่รถก็เข้าไปแอบอยู่ในรถของพวกเรา สภาพแต่ละคนดูไม่ได้เลยทั้งช็อกทั้งกลัวตัวสั่นไปหมด โดยเฉพาะมนตรีที่หนักกว่าเพื่อน ซึ่งนับว่าโชคดีที่ไม่กี่ชั่วโมงก็เช้า ตอนเช้ามีรถมอเตอร์ไซคันหนึ่งผ่านมาเป็นคุณลุงกับคุณป้า พอคุณลุงจอดรถพวกเราก็รีบไปบอกว่าเจออะไรมา และดูเหมือนว่าลุงกับป้าแกเองก็เชื่อ ก่อนจะเล่าให้ฟังว่า บ้านหลังนี้ไม่มีใครอยู่นานเกือบห้าปีแล้ว เพราะอยู่ที่นี่มีแต่เจ็บป่วยไร้โชคลาภ บางคนเชื่อกันว่าตั้งศาลเจ้าผิดที่เลยทำให้เจอครอบแบบนี้ เจ้าของบ้านก็ไม่ได้คิดปรับเปลี่ยนอะไร แต่เลือกที่จะพากันย้ายไปอยู่ที่อื่นปล่อยศาลเจ้าที่กับบ้านทิ้งร้างเอาไว้แบบนั้น แล้วก็ไม่ใช่แค่พวกเราที่เจอ คนแถวนี้เขาก็เคยเจอเหมือนกัน เป็นคุณตาใส่เสื้อไหมไทยกางเกงโจงกระเบน ก็เลยไม่มีใครกล้าผ่านแถวนี้ตอนกลางคืนอีก จะมีก็แต่ไอ้ดวงหรือลุงด้วงที่พวกเราเจอนั่นแหละ ป้าเล่าให้ฟังว่าแกสติไม่ดีเร่ร่อนอยู่แถวนี้ ชุดที่ใส่ก็ไปเอามาจากศาลเจ้าที่ที่คนเขาเอามาถวาย โน่นไงนั่งอยู่โน่น ป้าพูดแล้วชี้นิ้วเข้าไปในซอยบ้านหลังนั้น ก็เจอลุงดวงแกนั่งมองพวกเราอยู่ พวกเราคิดว่าที่ลุงด้วงแกทำตัวแปลกๆหรือหายไปบ่อยๆ บางทีแกอาจจะเห็นคุณตาเจ้าที่เหมือนพวกเราก็ได้ จากนั้นลุงกับป้าแกก็ไปซื้อน้ำมันรถมาให้ แล้วบอกเส้นทางออกจากจุดนี้ พวกเราก็เอาสินน้ำใจให้ลุงกับป้าแกสองร้อยบาท ทีแรกพวกแกก็ไม่รับแต่ผมเอายัดใส่มือของลุงแก แล้วสาเหตุที่มนตรีมันโดนหนักสุดคงเป็นเพราะว่า มันเดินไปที่ศาลเจ้าที่แล้วพ่นควันบุหรี่ใส่ แถมกลางดึกคืนนั้นมันเผลอไปฉี่ใส่ศาลเจ้าที่อีก แต่สิ่งที่เกิดขึ้นมันยังมีสิ่งหนึ่งที่ทำให้พวกเราคาใจจนถึงทุกวันนี้ หากบ้านหลังนั้นถูกปล่อยทิ้งร้างแต่ทำไมไฟฟ้ายังเปิดได้ในช่วงค่ำ หรือนี่จะเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่พวกเราโดนหลอก หลังจากฟังเรื่องนี้จบแล้วรู้สึกยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์เอาไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ สำหรับสมาชิกใหม่ที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดปุ่ม Subscribe เพื่อติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของเราก่อนใครด้วยนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สัมผัสสยอง